โอลาล่าฮูลาฮูลาคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาสู่ภูเก็ตนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดพูดเล่นนะนี่เราอยู่กันที่กรุงเทพมหานครเหมือนเดิมนะครับ และอยู่ที่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ที่ต้องบอกเลยว่านี่คือไม่รู้ว่าเป็นโครงการเดียวหรือเปล่าที่อยู่ในย่านย่านนี้และสวยทำสไตล์รีสอร์ทได้แบบเหมือนเด๊ะเหมือนภูเก็ตจริงๆ คุณผู้ชมครับ และที่นี่ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ซีมันตราลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ครับ โอ้โห ดูบรรยากาศใช่ไหมคุณผู้ชมครับ สวยงามมากเลยอ่ะ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้
สวัสดีครับ อ้าว คุณแท็บสวัสดีครับ
ค่ะอากาศร้อนมาเดินอะไรตรงนี้ไปแทบพาไปดูบ้านเชิญขึ้นรถก่อนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณเชิญคุณแท็บครับโอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะพี่แอนดี้
ขอบคุณครับ
ก็แทบคิดว่าหมู่บ้านของแท็บนะคะ
ครับ
ก็ทำสไตล์ tropical ค่ะก็คือ mix with nature กับความ modern นะคะ
ครับ
ก็ซึ่งหมู่บ้านเราจะเป็นหมู่บ้านเดียวที่มีความเป็นรีสอร์ทในลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ใจกลางลาดพร้าวค่ะ
และคราวนี้ในในในหมู่บ้านของเราเนี่ย ในโครงการของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบกี่ยูนิตยังไง
ก็จะมีบ้านเดี่ยวทั้งหมด สามสิบแปด ยูนิตค่ะ แล้วก็
โอเค
ทาวน์โฮมอยู่ที่ ยี่สิบ ยูนิต
อืม
ซึ่งอยู่บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ค่ะ
ตัวทาวน์โฮมนี่ก็เป็นสไตล์รีสอร์ทเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแบบ สาม ห้องนอนค่ะ สอง ห้องนั่งเล่นสี่
อื
ห้องน้ำค่ะ
ม โอเคนะครับ และอย่างนี้เนี่ยในในโครงการของเราเนี่ยนอกจากทาวน์โฮมแล้วเราก็มีบ้านเดี่ยว อย่างนี้ต้องมีหลาย type เลยสิ
ใช่ค่ะ เราก็จะมี สาม type ค่ะ ถ้าไซส์เล็กที่สุดนะคะชื่อบ้านจันทราค่ะ
อืม ครับ
พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็จะอยู่ สองร้อย ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ไซส์กลางชื่อกุสุมาค่ะ
อืม ครับ
กุสุมาก็จะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่สุดของเราก็จะเป็นชื่อบ้านสุพรรณิกาค่ะพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านทั้งหมด
ครับ
สามร้อยเก้า ตารางเมตรค่ะใช่
แล้วนี้ส่วนกลางที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
อ่าก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางแล้วก็จะมีศาลาพักผ่อนตรงนั้นนะคะ อย่างที่เห็นก็จะเป็นสระว่ายน้ำน้ำเกลือนะคะมีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่
โอเค ครับ คือซึ่งหมายความว่าใครที่ซื้อทาวน์โฮมที่นี่ และซื้อบ้านเดี่ยวก็สามารถแชร์กันได้
ใช่ แชร์กันได้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับ เราก็อยู่ในบ้านไซส์อะไรเนี่ย
อันนี้ไซส์สุพรรณิกาค่ะ สามร้อยเก้า ตารางเมตร
ใหญ่สุด
ใช่ค่ะ
ใหญ่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ใหญ่ที่สุดค่ะ
โอ้โห นะฮะ เข้ามาก็แบบ <laughs> อลังการมากนะ ที่จอดรถก็กว้างขวางมาก นี่จอดได้ประมาณสักสองคันเนาะ
ได้สองคันค่ะได้สองคัน
นะฮะ แล้วก็มาถึงบริเวณด้านในก็ห้องรับแขกใหญ่มาก
ได้
นะครับ
เพราะก็พื้นที่ถ้าบ้านหลังใหญ่ที่สุดนะคะ ของเราสุพรรณิกาเราจะมีพื้นที่ตั้งแต่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลย
โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณที่ชั้นหนึ่งนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
มีทุกอย่างวาง layout ทุกอย่างได้สวยสดงดงามมากนะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนของ dining table นะครับ
ใช่ค่ะ
รับประทานอาหารนี่ชอบตรงนี้มาก โอ้โห ดูสิครับ ตัวครัวก็น่าทานกับข้าวน่าทานอาหารตรงนี้เลยอ่ะ ไหนบอกความรู้สึกตรงนี้หน่อยสิว่าคิดอะไรอยู่ตอนนั้นที่กำลังคิดแบบ
ก็ เราใช้ สถาปนิกจากมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะซึ่งให้ดีไซน์ถ้าบอกคอนเซปต์ของหมู่บ้านเราไป
ครับ
แล้วก็ให้ดีไซน์ออกมาเหมือนแบบเราอยู่ในรีสอร์ทที่แบบมีความ modern ในตัวค่ะ
เนาะใช่ไหม
ใช่ ก็จะ mix เหมือนเป็น tropical ค่ะ nature with modern lifestyle
ครับ อืม เอ๊ะชั้นหนึ่งนี่มีนอกเหนือจาก living room dining table kitchen แล้ว
ก็จะมีครัวไทยด้านหลังค่ะ
มี อ๋อด้านหลังด้วยนะฮะ
ใช่ ก็สำหรับใครที่ชอบทำอาหารเนี่ยค่ะเราจะได้ไม่เหม็น
ดีครับแยกออกไปเลย
ใช่ แยกออกไปเลยค่ะ
นะครับ โอเค แล้วมีห้องมีอะไรอีกไหมฮะ
ก็ชั้นล่างก็จะมีห้องนอนด้านล่างค่ะสำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดครอบครัวใหญ่ใช่ไหมคะก็เขาก็จะมีผู้สูงสูงอายุซึ่งไม่อยากให้เราเดินขึ้นบันไดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ เชิญครับ โอ้นี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใช่
ว้าว โอ้โห
แต่นี่จะแต่งสไตล์ที่ออกเป็นแนวหวานหน่อยอะค่ะห้องนี้
ครับผมเข้าใจได้ครับ
ค่ะเชิญในส่วนห้อง Master Bedroom นะคะ
โอ้โห บรรยากาศ feel แบบ จริงๆนะคุณผู้ชมครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่ากำลังมโนตัวเองว่ามองไปนี่เป็นทะเล ถูกปะเป็นสระว่ายน้ำใหญ่ๆที่เป็นเจ้าของเพียงผู้เดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โห
ห้องนี้เราก็จะแต่งแบบง่ายๆนะคะ Modern Retro นะคะ ก็จะออกเป็นแบบอ่าเฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเข้าใจได้ ด้านหน้าก็จะมีของระเบียงด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชม สามารถออกไป take view นะฮะ ดูบรรยากาศได้ นี่เลย
นี่ก็จะเป็นห้องแต่งสไตล์เหมือนคนที่มีลูกแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นลูกสองคนนอนกันสบายๆค่ะ
ครับผม โอ้โห ดูบรรยากาศห้องน่านอนน่านอนนะคุณผู้ชมนะ
ก็ห้องนี้จะ colorful นิดนึงนะคะ
ครับก็แหมก็ต้องสร้างจินตนาการให้กับลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณแท็บนี่ถือว่าเป็นผู้ที่คอยดูแลนะฮะอยู่เบื้องหลังตลอดของทั้งโครงการนี้เลยศิมันตราลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ตอนนี้โครงการสร้างไหนแล้ว
ก็อีก สอง เดือนฝั่งบ้านเดี่ยวจะเสร็จทั้งหมดส่วนฝั่งทาวน์โฮมก็จะเสร็จประมาณเดือนตุลาคมค่ะ
ครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ราคาที่ตั้งเอาไว้นี่เป็นไงฮะ
ก็ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านค่ะเริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้น
ตอนนี้มีส่วนลด สองแสน บาท เครื่องทำน้ำอุ่นสี่เครื่อง
อืม
แอร์สี่เครื่องค่ะ
ครับ แล้วอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้มีแถมให้ไหม
เฟอร์นิเจอร์ไม่มีค่ะ แต่เราสามารถดิวให้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษกับเฟอร์นิเจอร์ของอีกบริษัทหนึ่งของเรา
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ใช
คือ่ที่บ้านนี่ก็คือทำทำหลายรูปแบบบริษัท
ใช่ค่ะ ก็คือทำเกี่ยวกับบ้านครบวงจรเลย ก็คือมีทั้งเฟอร์นิเจอร์และก็บ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ยังไงขอให้มีลูกบ้านเข้ามาอยู่เยอะๆนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ